ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดูล่างของเรานั่นเพื่อนนะ ดู2ตัวล่างของเรา แบบปักหลัก2ตัวล่างของเราแบบปักหลักเพื่อนมาดู ก่อนเข้าดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือน อันนี้ชื่อช่องเรานั้นเพื่อนนะฝากคำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากช่องฝากคำเตือนนั้นเพื่อนนะ เพื่อนดู2ตัวล่างของเราเพื่อนแบบปักหลักนะทั้ง10ทั้งหน่วย ดูเพื่อนดู สูตรนี้เลย ตั้งแต่นครนายกมานะเพื่อนนะตั้งแต่นครนายกมา หลัก10ของเราได้8มา8หลักหน่วยของเราได้3 8 3งวดถัดมา สูตรหลัก10เราทำได้5บวก2 6บวก2ได้7ออก7 5หลักหน่วยเราทำเลข5ฝั่งนี้มา2ฝั่งนี้ก็มา2เข้าตามหลักนั่นเพื่อนนะงวดถัดมา สูตรเราทำได้เลข9บวก2เป็น1บวก4มาผลออก5 5 0หลักหน่วยของเราก็มี0มางวดถัดมา มาออก เลขเหมือนกันนี่งวดนี้ ออกเลขเหมือนกันนั่นเพื่อนนะ1 5 1อันนี้มา2ตัว ฝั่งนี้5ก็มาตามหลักของเขาเดี๋ยวหลัก10มา2ตัว มางวดถัดมาเพื่อนดู สูตรฝั่งนี้ทำได้เลขหลัก10คือเลข7ฝั่งนี้เลข0ก็ออก70มางวดถัดมา6 4 6 4ฝั่งนี้เข้า2ตัว ฝั่งนี้เข้า2ตัว6 4มางวดถัดมาออก8 0 8 0 0เราก็มี ออก08ออก08มางวดถัดมา กล้องเห็นหมดไหมผมก็ลืมดู ถึงไหนแล้วเพื่อน08มา งวดถัดมาออก4 1 4 1ของเรามี4เรามี งวดถัดมา5 8 5 8มี8มี งวดถัดมา สูตรเราทำได้เลข4ออก4 1 4 7 7มี มาออก9 2 9 2หลัก10ได้9หลักหน่วยได้2มางวดถัดมา สูตรเราทำได้เลขหลัก10ได้เลขที่เข้าเลข8หลักหน่วยของเราได้มีเลข0 8 0งวดถัดมา55ก็เข้า5นี่มา งวดถัดมา7 7 3 7 3มีฝั่งนี้เข้า2ตัวฝั่งนี้เข้า2ตัว มางวดถัดมา99 99 9เลข9เรามี ฝั่งนี้เลข9เราก็มี งวดถัดมา งวดที่ผ่านมา ฝั่งนี้เข้า2ตัวฝั่งนี้มาตัวหนึ่งหลักหน่วยเข้าตรงหลัก มาดูงวดนี้เพื่อนงวดที่นำไปใช้นี่ หลัก10ได้0 2 6 7 8หลักหน่วยได้0 2 9 1 5 1 2 3 4 5 5 5 25 25ชุดเพื่อนๆ25ชุด ผมจับให้เพื่อนแล้ว ผมจับ2ตัวล่างให้เรียบร้อยอ้าวลมพัด
ซาบีน่าคริสชุดชั้นในเด็กจากซาบีน่า
อะไรทับไม่ดีก่อนลมตี โอ้ ลมพัด เพื่อน อันนี้คือหลักสิบอันนี้คือหลักหน่วย หลักสิบหลักหน่วยผมจับให้เรียบร้อย ถ้าศูนย์ผมตั้ง ศูนย์ตั้งศูนย์ลงมาหลักสิบ สองตั้งสองลงมาหลักสิบ หกตั้งหกลงมาเจ็ดตั้งเจ็ดลงมาแปดตั้งแปดลงมาเอาแล้วก็เอาหลักหน่วยมาใส่ หลักหน่วยมาใส่ ตาม เลขคู่เลขคี่ของเรา งวดนี้มันได้คู่ทั้งหมดนั่นเพื่อนนะ คู่ทั้งหมด แต้มผมให้เพื่อนไป
ทั้งใหญ่ทั้งเยอะลองการ์นิเย่เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งวิตามินซีเข้มข้น30 เท่าช่วยลดเลือนจุดทั้งปากแห้ง
เพื่อนไปดูแต้มของเราอีกทีนึงแต่ผม ให้เพื่อนไป ชุดนี้
เป็นไปได้
กับชุดนี้ ตามแต้มที่ผมดูมานั่นเพื่อนนะ ที่ผมดู ตามหลักสิบ คู่ หลักสิบหลักหน่วยงวดนี้คู่ทั้งหมดเลย จับให้เพื่อนนี่แค่นี้แต้มผมให้ไปเพื่อนไปแล้ว แต้มเด่นที่สุดคือแต้ม เด่นที่สุดคือแต้ม8เด่นที่สุดคือแต้ม8เมื่อ8แนวทางที่จะมามันก็เลขคู่ทั้งหมด6บวก2เป็น8หลัก ตัวนี้เพื่อนห้ามกลับนั้นเพื่อนนะเพื่อนอย่ากลับ ตรงๆเลยนี่ ตรงๆเลย เพราะว่าเลข6เขาไปหน่วยไม่ได้ตามสูตรของเราที่ผมให้เพื่อนไป3 ปีหรือ4 ปีก่อนที่คลิปที่ผ่านมาที่ให้เพื่อนไป เขาไม่เคยผิดเลยนะแต่งวดนี้ถ้าผิดก็ไม่รู้จะว่ายังไง ก็ทำตามสูตรมาบวกไม่ผิดตำแหน่งบวกก็ไม่ผิด งวดนี้ ห้ามกลับ อันนี้ตัว เด่นตัวที่2อันนี้เด่นตัวที่ผมชอบที่สุด อันนี้ให้ขีดเดียว อันนี้ให้3ไปเลย สองหางเพื่อนตามหลัก ที่ผมชอบ ที่ผมดูแต้ม ที่ผมยังไม่ถ่ายให้เพื่อนไปก็มี นี่ ผมให้สองหางแค่นี้เพื่อนเด่นสุดคือหางนี้ เลขล่างสองตัวล่าง สองตัวล่างตัวนี้ห้ามกลับ ตัวนี้เพื่อนก็ตามหลักมันก็เป็นอย่างนี้เสร็จแล้วแต้ม8นี่มัน หลายๆสูตรของเราไม่มี8แต่ที่นี่มันเข้าแต้มมันก็เข้าหลักมันก็เข้า คู่ทั้งหมด หลักสิบก็คู่หลักหน่วยก็คู่อันนี้ก็คู่มันก็เข้าแต้ม เหมือนกับ ชุด2ตัวล่างของเราไอ้สูตร2ตัวล่างของเรา มาครบ2ละไอ้2ตัวล่างอ่ะมันก็มี6มีนี่อยู่เพื่อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมานั่น เมื่อ6เข้ามานี่ไม่ได้ตามหลักของเราสูตรนี้ ตามหลักของเราสูตรนี้เพื่อนดู ตัวนี้กับตัวนี้ แต้ม8
จะทิ้งพี่ทัศน์ได้ยังไงล่ะคะ พี่ทัศน์เป็นแบบนี้ก็เพราะเพชร
ตัวนี้กับตัวนี้ก็แต้ม8อันนี้คือตามแต้มมัน ตามแต้มของมันเสร็จแล้วที่นี่ผมชอบ ชุดนี้
ไม่ใช่ของเงินซะหน่อย
ชอบ62
เป็นเพราะไอ้เด็กบ้านั่นต่างหาก
62ผมชอบ62เพื่อน
เราไปแจ้งความกันนะคะ
ชอบ62
พี่รู้ไหมว่า พี่สงสาร เด็กก็คือเด็ก
ชอบ62งวดนี้
ขาวๆ
ลมพัด
เวลาเด็กผมเห็นเงินเยอะๆแบบนั้นผมอยากได้
เพื่อนชอบชุดไหนก็เอาไปนอกจากชุดที่ผม
ที่ตาย
ให้เพื่อนไปแล้ว แต่ผมชอบชุดนี้
ปกติเด็กผมก็จะขโมยเหล้า เอาของไปขาย หรือไม่ก็ขอทาน หรือไม่ก็ ขายตัว
ขายตัว
ใช่ครับ มีแต่เด็กผู้หญิง
เดี๋ยวเพื่อนดูอันนี้อีกทีหนึ่ง มันมาตรงกับ ตัว หมอดูด้านทักเข้ามาบอกว่า ทะเบียนรถผมมันจะออกตัวนี้งวดนี้ ตรงๆเพื่อน62 62คือไม่ต้องกลับตามสูตรของเราเลข6กลับไม่ได้ อันนี้คือ62นั่นเพื่อนนะ62
เพชรโทรบอกที่บ้านแล้วนะคะ
หมอดูทักมาว่า เลขที่ออก ตามดวงของเรา ทะเบียนรถมันก็มาเข้างวดนี้เข้าตรงกับเลขหลักของเราด้วยเอาผมยกออกนั้นเพื่อนนะ นี่คือทะเบียนรถผมเพื่อน ถ่ายมาเพื่อนดูให้เอามาดูแค่2ตัว2ตัวหลัง นี่2ตัวหลังไอ้2ตัวหน้าผมไม่เอามา คู่หน้ามันมีเลข4ตัวหนึ่ง เลข4ก่อนจะมาเลข6นี่462ทะเบียนรถผม ผมยกออกอันนี้คือ2ตัวล่าง มันมาตรงกับ เลขนี้ที่62แล้วเลขของเรา ตามแต้มของเรา มันก็เด่นอย่างนี้ ผมนึง มันมาชนกับ หมอดูทักมาบอกว่า งวดนี้ ทะเบียนรถหรือทะเบียนบ้าน มันมาตรงกันพอดี เลขก็มาตรงกัน แล้วผมยังไม่ให้เพื่อนดูอีกหลายสูตรที่ว่านี่ เพื่อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมา ครบล่างของเรานั้นเพื่อนนะครบล่างของเรามี ไม่รู้ชุดนี้จะมีหรือเปล่าแต่ชุดนี้มี ครบล่างมันมี2สูตรมีสูตรหนึ่งอะที่มีตัวนี้ที่ผมจำได้ วันที่ผ่านมาผมชอบเลข2 2กับ6แล้วที่นี่ถ้า2อยู่หลัก10มันอยู่ไม่ได้มาพอมาดูสูตรนี้เสร็จ มันถึงเด่นเลยเพื่อนมันถึงเด่นเลย มาดูสูตรนี้เสร็จหลัก10ของเราได้0ได้2ได้6ได้7ได้8หลักหน่วยได้0ได้2ได้9 ได้1ได้5ตามหลักของเราพอเขียนออกมาแล้ว ตามหลักเขียนอย่างนี้ ตามหลัก <coughs> ตามหลักมันเขียนอย่างนี้เสร็จแล้ว มันก็เข้าหลักพอดี คอยดูนะเพื่อนนะว่าจะมาตาม ที่ว่า ตามดวงตามนี่ไหม นี่คือเอาตาม ทั้งดวงทั้ง เลขหลักของเราแล้ว ชอบหางเดียวนั่นเพื่อนนะชอบหางเดียวนี้ไม่รู้จะมาไม่มาแต่ตามเลขมันมาชนกัน เยอะ ชนกันเยอะท่านทะเบียนรถก็มาชนกันพอดี ชนกันเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะออกไม่ออกแต่ผมชอบตัวนี้ หางเดียว นี่สำรอง อย่างสำรองพวกนี้เพื่อนๆชอบหางไหนก็เอาไปตามหลัก กี่งวด14 14 15 16 17 17งวดติดเพื่อนๆ17งวดติดเดินมาอย่างนี้เลยคือไม่ผิด เดินมาอย่างนี้ไม่ผิดเมื่อไม่ผิดเสร็จแล้ว ผมถึงว่างวดนี้ มันน่าจะ มั่นใจจนกว่าผมว่าฟันธงได้เลยงวดนี้ ถือว่าฟันธงได้เลยนะเพื่อนนะงวดนี้62เลขแต้ม8 62แต้ม8แต้มของเราคลิปที่ผ่านมาผมให้เพื่อนๆไป ไฟตกเพื่อนๆ ไฟตกแบบ เพื่อนเอายาวไม่ได้แล้ว ดับทั้งหมดเลย ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากกันเพื่อนจับให้เรียบร้อย จับให้เรียบร้อย ผมชอบอยู่หางเดียวนั่นเพื่อนนะ ชอบอยู่หางเดียว ชอบอยู่หางเดียวคือหางนี้หางนี้คือเพื่อนชอบก็เอาไปแต่ผมก็วงให้ มีสองหางเลขล่าง แต่ ตัวนี้มันเข้าหลักอยู่แต่ที่มันเข้าหลัก10หลักนี่อยู่แต้มก็ได้อยู่แต่ที่ ผมว่า ตามหลายๆสูตรมันไม่มีเลข8เลข8เลข0เนี่ยมันไม่มีมันมีคู่นี้ หลายๆสูตรที่ผมดูผมยังไม่ถ่ายให้เพื่อนไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นั่นเพื่อนนะฝากกดกระดิ่งให้หน่อย ว่ามัน งวดนี้จะเป็นยังไงเพื่อนตามหลักของเราคือไม่ต้องกลับนั่นเพื่อนนะ เลข6นี่ไม่ต้องกลับตามสูตรของเราเลข6กับเลข7อยู่หลักหน่วยไม่ได้ นี่ตามสูตรของเราแต่เพื่อนชอบสูตรนี้ก็เอาไปเลข7นี่มันจะไปหน่วยไม่ได้เลข6ก็ไปหน่วยไม่ได้คือห้ามกลับเอาตรงๆเลยชุดนี้คือเด่นที่สุดสูตรนี้เพื่อนชอบเอาไปหลายๆสูตรมันไม่มีเลข8แต่งวดนี้มันก็แต้ม8ให้แค่นั้นนะเพื่อนหางเดียวเด่นๆสุดๆ เด่นสุดๆนั้นเพื่อนนะหางเดียว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ